คิดว่าจะรอดไหมนะ
ไม่รอดถ้าพี่นั่งอย่างนี้
สวัสดีครั
ครับ
บท่านผู้ชมทางบ้านนะวันนี้เรามาอยู่กับทีม PUBG PTC ของ MS ชลบุรีนะครับวันนี้เรามาเล่นเกมกันนะในรายการฉลามซนนะฮะ เราจะมาเล่นเกมซ่อนแอบนะฮะแต่เราไม่ได้ซ่อนกันในบ้านนะวันนี้เรามาซ่อนกันในเกม PUBG Mobile นะฮะเพื่อที่จะเป็น สีสันหลังจากการแข่งขันนะผ่อนคลายเล่นเกมกันบ้างนะฮะวันนี้เราก็จะเล่นเกมซ่อนแอบในโหมดของ PPP นะฮะในแผนที่ Sanhok เมือง Boot Camp นะฮะก็คือ ผู้เล่น4คนเนี่ยจะไปซ่อนกันอยู่ใน boot camp นะฮะพอซ่อนเสร็จแล้วก็จะนั่งนิ่งๆแล้วผมเนี่ยก็จะถือปืนไปไล่ยิงทีละคน ใครที่โดนยิงก่อนจะถูกบทลงโทษวันนี้เดี๋ยวเราไปรอติดตามว่าคืออะไรนะแต่ถ้าผมหาไม่เจอเลยภายใน2นาที ผมก็จะโดนลงโทษแทน โอเคฮะคือถ้าผมโดนนี่ผมคูณ4เลยนะใช่ไหมก็คือทุกคนจะได้ปะ ผมหมดเลยโอเค
ครับ
เหลือเชื่อ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยนะฮะตอนนี้ห้องพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเลยคิดว่าจะรอดไหมนะ
ไม่รอดถ้าพี่นั่งอย่างนี้
ไม่รอดอ่ะ ผู้ยิงไม่ตายพี่อ่ะ
แอบไหนดีวะ
แป๊บนึงนะคิดก่อนแอบไปดีวะไอ้เหี้ย
ที่แอบอยู่ไหนอะถามแค่นั้นอะ
เหลือเวลาซ่อนอีก1 นาที 20 วิ เอาอีก1 นาทีเลยวะ
เห็นตอนนี้5นาทีกว่าเห็นป่ะ
ไกล
พอ4นาทีปุ๊บพี่จะเริ่มเข้าหา เข้าโจมตีนะ
200 ไอคิวเดี๋ยวกู
มันไม่ได้
ก็นี่ไงได้
พี่ดูที่ผมด้วย
ไหน
เย้ยแอบไหนวะ
ที่ไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยปื้มที่ฉลาดจังวะ
เก็บยาไว้ก็ดีนะ
ไอ้ปื้มมึงนอนตึกกลางโคตรเท่อะ
อ๋อทะเลทะเล เกินไป อย่า spoil ดิ
ไอ้ปื้มนอนตึกกลางโคตรเฟี้ยวอ่ะพัด
ได้วิ่งไปหาพี่โฟไปเลย
เป็นกูนอนรวมกัน4คนเลยแล้วแบบสุ่มดวงอ่ะกูยิงโดนคนไหนตายก่อนคนนั้นละ
คือมันต้องอยู่ในรั้วด้วยหรือเปล่าพี่
ใช่ก็อยู่ภายในบริเวณไงอย่าออกไปข้างนอกก็พอ กูได้ที่แล้วกูบอกเลยกูรอด อย่ามายุ่งอย่า
ขอดูหน่อย
เฮ้ยใครวิ่งวะ
เดี๋ยววิ่งหาพี่โฟเลย
พี่พัดมายัง
ไอ้เหี้ยถอดเสื้อผ้าไงวะ
กำลังไป
เสื้อผ้ากูแม่งสว่างจัดอ๋อเจอแล้ว โอเค ผมพร้อมละ
ไม่พร้อมว่ะไอ้เหี้ย
ที่กูยังโง่
พี่พัดถึงยัง
โอ้โหเนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่
ที่กูยังโง่อะกูบอกเลย
ยัง
ได้อยู่ได้อยู่
กำลังเดินไปอยู่ยังไม่ถึง
นั่นหันซ้ายมาดูพี่ดิ ข้างหลังอะเห็นปะ
ไม่เห็นอ่ะ
ฮะ
ว่าที่กูมันไอคิวติดลบ
ตรงนี้เห็นป่ะเนี่ย
ไม่เห็นอ่ะ
ว่ะ
ไอ้นั้นหมอบเลยหมอบเลยหาที่หาไอ้หมอบโทรศัพท์ดิ
ว่าที่กูมันไอคิวติดลบเกินไปว่ะ
หมอบแล้ว
หมายถึงหมอบโทรศัพท์
อ้าว
โดนแน่กูรอด
แล้วไม่แอบหรอ
ที่มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่วิ่งโคตรดีอ่ะ
พัดจะเพิ่งมา
มึงโดนแน่ กูบอกเลยมึงโดนแน่มึงดูกู นี่มันอยู่พอดีมันอยู่พอดีเลย
เฮ้ยมันออกไปข้างนอก
มันไม่ได้ออกไปข้างนอกเอาแล้วมึงไปพูดอย่างนี้ มันออกไปข้างนอกยังไง มันเข้าไปข้างในรั้ว
ไม่คือของให้มันเท่ากัน
ไม่ได้วันนี้มันอยู่ตรงนี้ไงภายใน
เออยังไงวะ
เนี่ยอ่ะเรียบร้อยกูก็ต้องบางครั้งก็รู้แล้วว่ามันอยู่ริมรั้ว
ไม่ ไม่รู้
ปั่นอ่ะพวกนี้ปั่น
มันไม่ได้ออกข้างนอกเลยเนี่ยมันพอดีกำแพงเลย
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยกูนอนข้างๆไอ้เจมส์เลยริมรั้ว
ไม่เห็นพี่เกมได้ไงวะ
กูนอนริมรั้วข้างไอ้เจมส์เลยเนี่ย ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนที่ดีกว่า
เฮ้ย ที่มันดี
ผมอยู่โกดัง3แล้วนะครับทุกคนโกดัง3 แล้วนะ
ชิบหาย
กูเปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนแล้ว
วิ่งแอบเลยวะเนี่ย
ไปไหนจะไปไหน
มาแล้วถึงแล้วนะถึงแล้วนะ
โอเคฮะ
อุ้ยพี่วัดเรื่องหวานนี่
ผมปล่อยมือถือ
ทุกคนวางมือถือลงกับ ห้ามตัวเองจะอาบน้ำ
ไม่ผมดูรอบๆเฉย
ไม่เดี๋ยวเราอยากเรา
อยาก
ไม่
ดูแค่รอบๆเฉย
อุ้ยยิงใครอ่ะ
แต่ยิงบ่อยดิ
พี่วัดจะผ่านอะไร
เฮ้ยเอ้ยยังไม่มีเอ้ย
พี่วิ่งหวานทำไม
เหี้ยเดี๋ยวกูไม่เจอใครเลยนี่ดีฮาเลย
พี่วิ่งหวานทำไม
จับเวลายังอ่ะ
จับเวลายังพี่
จบวงแรกใช่ไหม
จบแล้ว
จบวงแรกเลยเหรอวะยังไม่บีบเลยอ่ะ
ยังไม่บีบเลยนะ2 นาทีจริงว่าจะวงแรกไหม
ไอ้เชี่ยแล้วเกมเนี้ยมันบั๊กเว้ยมองไกลๆบางทีไม่เห็นคน
อยู่ใกล้ๆมึงเหรอเจมส์
ใช่เหรอ
ส่งเดียวกันส่งเดียวกัน
ไอ้เชี่ยกูโดนไหมเนี่ย
แต่เจมส์เนียนจริงว่ะมึงดูเจมส์ดิ
ไอเจมเนียนจริง
เออใช้ได้เหรอ
พี่เดินหน่อยดิ
เกมเหี้ยอะไรเงี้ย
อุ้ยนี่นะนั่นเอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยโดนแรกเลย
ไม่ไหวเลย
ใครบอกเนียนแล้ว
ไอ้จบเกมนะ
หล่นแรกเลยยี่เหี้ย
เดี๋ยวหายดีกว่า
เดี๋ยวให้นักฆ่าเดี๋ยวเราให้นักฆ่าจัดการก่อนเป็นคนเปิดประเด็น
ไม่เห็นมันยังไงวะ
ไม่มีทางไม่มีทางของกูมุมมันมองยากอุ้ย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 มัน auto มัน auto โอ้
ไอ้นั่นเหรอ
ไอ้นั่นโดน
ไอ้นั่นโดนที่ไหนอะ
ใช่ไอ้เกม
อยู่หน้าพี่เยี่ยมเลย
ที่เดียวกันตอนแรกมึงบอกเจมส์เนียนอยู่เลย
ใครบอกเนียนว่าไอ้เหี้ยโดนเลย
ไอ้สองคนมันอยู่ไหนกันวะ
พี่โฟกอยู่ไหนอะด้วยพี่
เนี่ย ชิดเลย ก็คือถ้าวิ่งมาตรงๆก็เจอเลยอ่ะเจอกูเลยอ่ะกูไม่ได้เนียนอ่ะ
ไอ้ปื้มเนียนจริงเหี้ย
เออกูเห็น
ไอ้เริ่มเห็นกูว่า
กูเห็นบ้างแล้ว
ตลอดเลย
เห็นตลอดแล้วเหมือนกัน ไปทางซ้าย
เห็นเลย
ไอ้วะ
ไปทางซ้ายอีกกับพัดเจอผมเลยอ่ะนั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นแหละขวาอีกนิดนึงนั่นแหละเออเห็นยังเห็นยัง ที่กูมันไม่ได้เนียน
โอ้โคตรโกงขู่ก็บอกแล้วผมมาของจริงครับน้อง
ไม่แต่มันไม่สำคัญหรอกน้องพี่บอกให้
ใครบอกกูเนียนไอ้เหี้ยคนแรกเลย
คนอยู่คนสุดท้ายแล้วลงโทษเลยเราคนเนียน
อ๋อมึงลงโทษเจมเลย
เออ
เออจบยังพี่พัดจบยังจบยังนะ วิ่งก่อนเดี๋ยวพี่พัดแม่งรู้ว่าผมแอบตรงไหนครับ
จะแอบที่เดิม
มันมีอีกตาหนึ่งเหรอ
มีอีกตาหนึ่ง
มีตามีตา
อีกตาก็เปลี่ยนที่โดดกันได้แล้ว
พี่พัด พี่ไหน
เดี๋ยวไอ้เพิ่มอยู่โอ้โหชิดกูเลย
ก็นี่ไงผมวิ่งมาหาพี่เนี่ย
ช่วยกันช่วยกันเลย
รอ
เลย
เดี๋ยว
เอา
เจ๊
ตัวก่อนตัวก่อน
พอแท้ดีกว่า
ตัวก่อนตัวก่อนไอ้เจมส์ตัวก่อน
น้องก่อน
พอเหรอพอเหรอ
พอแล้ว
ได้อีกนะพี่ไม่ติดละ
พอแล้ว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 
เอาละครับเมื่อกี้เกมแรกก็จบไปแล้วนะน้องเจมส์โดนทำโทษไปแล้วนะฮะที่เห็นเมื่อกี้นะน้องเจมส์นอนไม่เนียนเลย เอาจริงเมื่อกี้ถ้าอยู่บนหลังคาไม่โดนแล้วเพราะผมเช็คหลังคาหลังสุด นะแต่เดี๋ยวตอนนี้น้องเจมส์เลือกเมืองใหม่นะฮะในสายน้องเป็นเมืองอะไรเจมส์
เมืองพาราไดซ์รีสอร์ทครับ
พาราไดซ์รีสอร์ทเดี๋ยวเราไปดูเกมที่2กันเลยนะฮะว่าใครจะโดนนะเป็นซ่อนหาเหมือนเดิมไปเลยพาราไดซ์
ก็บอกเลยพี่พัดตาแหกแล้วตอนนั้น
กูอาจจะโดนก็ได้ตอนนี้
ในโซนข้างในเนาะ พวกหินรอบๆนี่ไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอา
อาเขตนะพี่
โอเคเข้าใจแล้ว พัดต้องมาจากโซนนั้นแน่นอน
ผมไม่บอก
มันกดปีนส่วนตัวอะไรวะ
กดกระโดดเอ้ามึงพูดทำไมอ่ะ
ไม่ถามดูไง
เรียบเรียบ
ไม่เรียบไม่เรียบบอกเลยพี่พัดหาไม่เจอแน่ตรงเนี้ย
ปีนไม่ได้เหรอ
กูไอ้เพิ่มทีที่เดียวกูแน่เลย
เฮ้ยซุ่มฉลาดว่ะเล่นหลังคาอีกอะ ได้จะได้
เหลือเกิน
เออพาราไดซ์มันคล้ายๆเดิมเลยนี่หว่า
อยู่ข้างใครได้บ้างวะ เอาผมไปชุบเลี้ยงหน่อยดิ
เกมนี้ไม่มีคำว่าเพื่อนบอกแค่นี้แหละ
พี่พัดมายัง
ยังไม่ถึงเวลา ตอนนี้ผมจะเพิ่มความตื่นเต้นนะผมจะปาระเบิดสุ่มที่แปลกๆได้ไหม
กูมีอูซี่เว้ย
พี่พัดมายังเฮ้ยใจเย็นนะ
มันขึ้นไม่ได้เหรอวะ
พี่โบพูดทำไม
ฟาร์มอยู่ใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวพร้อมก็เข้าไป
เหลือกี่นาทีอะพี่ ที่ผมจะแอบ
ทีมงานนะเหลือกี่นาทีนะเราเริ่มมันกี่นาทีแล้วพี่
ใครยืนอย่างนั้นวะไอ้เหี้ย
กูแอบกับเพื่อนด้วยก่อนเดี๋ยว
ตาย
ไม่อะไรตรงนี้
ไป
อีก1 นาทีนะทุกคน
ต้องเวลาอย่างอีกยาวนานอะฟาร์มเล่นก่อนแล้วกันเห็นแล้วทำอะไรได้
ทำไมใจคอไม่ดีเหรอกูวิ่งอยู่ตรงนี้ ใจคอกูไม่ดีเลยเว้ย
เฮ้ยกูไม่รู้จะแอบไหนวะ
เอ้ยห้ามตรงนี้
ได้เหรอก็มัน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้
กูไปหามึง
ตอนนี้คือนักกีฬาตกลงกดกันเองนะฮะ
ไอ้กูไปหาไอ้ปื้มละ
กดรอพี่เคลียร์นะฮะ
ไอ้นายทำอะไรอ่ะ
พี่โบอยู่ข้างผมไว้
อุ้ย
พี่พัดว่าจะฝั่งไหน
ไม่บอก ถ้าบอกก็ไม่หนุกดี
วัดใจเกิน
พี่ยุทธนาเขตอะพี่ไม่ทำอย่างนั้นเหรอวะ
มาพร้อมแล้ว
ไปแล้วนะกำลังจะเข้าแล้วนะ
รู้ไปไหนอ่ะ
ไอ้ปื้มอิจฉาที่กูไม่บอก
100 เมตรนะ100 เมตรถึงพาราไดซ์100 เมตร
ไอ้ปื้มอิจฉาที่กูบอกเลย
หมดเวลาเข้าแล้วนะ
เหมือนจะโดนว่ะ
กูมันจะโดนเนี่ยกูอีกแล้วไอ้ใจคอไม่ดีเลยยี่ล่อเนี่ย
อะไรวะอุ้ยไม่เห็นดีตรงเนี้ย
เฮ้ยที่ดีเฮ้ยเจ
ดีเลย
เจที่ดีมาก
อีกแล้วอีกแล้วนี่อีกแล้ว นี่อีกแล้ว
ไอ้ชั้นสองไอ้เจมก็ดีนะ
ไอ้เหี้ยใคร
เฮ้ยใครบนหลังคา
โดน
ใครบนหลังคา
ไม่มี
เอ้ใช่หรือเปล่า
อุ้ย
ไม่โดนอ่ะ
อย่าผมไม่รู้
ขยันยิงหลอกไม่ประเด็นอ่ะกูรู้สึกกูจะโดนอีกรอบด้วยไอ้ยี่ตอนนี้
เชยผมโดนแล้วเนี่ย
มึงเจอศัตรูยังวะ
อุ้ยพี่วัด
โอเคมึงแจ้งตำแหน่งที่เขาอยู่
อยู่ข้างหน้าพี่ไปพบ
อุ้ยอุ้ย
มีระเบิด
อุ้ยพี่วัดอย่าเดินไปเดินไปเดินไปพี่
อุ้ยนับวีด้วยนับวีด้วย
เฮ้ยกูไม่ได้ยินเสียงเท้าเขาไม่ได้อยู่ใกล้กูเว้ย
ไม่กูไม่ได้เปิดไม่ได้ยิน
เดินผ่านไปพี่วัดเดินผ่านไป
ที่ผมปาระเบิดไม่โดนเลยเลยว่ะผมปาโคตรอ่อนเลย
พี่พัดเดินผ่านไป
เอ๊ะทำไมประตูตรงนี้เปิดอ่ะ
เอ้ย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 
เอ๊ะแปลก
ถ้าผมเป็นพี่อ่ะอยู่เช็คว่าหลังคาเว้ย
เออเป็นผมก็เช็คเหมือนกันที่สูงอ่ะดี
มันดีเลยว่าไทยกลาง
ไอ้ตัวไม่พูดอ่ะมันนิ่งอะเพราะมันอยู่บนหลังคาไง
อะไรเดือนไม่เดือนพวกแบบ พวกแบบตังค์
ไอ้พวกแอบบ้าไอ้ยังอยู่ปาก
เดือนเดือน
เฮ้ยกู
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เวลาหมดยังอ่ะ
เวลาหา
ชิบหาย
เวลา ไอ้เจอดีว่ะแต่ไม่ได้ ไม่ได้
ไอ้เราคือพี่พัดโดดผ่านหน้ากูมาเมื่อกี้
โอ้ยเราต้องเลย
รักกูน้อยๆก็ได้นะ มึงเหลือให้คนอื่นเล่นไหม
กูไม่ต้องปาดแล้วเนี่ย
โอ้โหก่อนแล้วกันมาพี่พัดมา
เดี๋ยวมึงเขียนเลยนะอันเนี้ย
กูไม่ต้องปาดแล้วเนี่ย
ผมช่วยพี่เดี๋ยวเอาส่วนที่เหลือเอง
ผม
เฮ้ยเหลือคอเหลือคออยู่เหลือคออยู่พี่โอ้เหลือคอ
หน้าลอยอ่ะ
ลอยลอยลอยมันลอย
ขอโทษนะขอโทษนะ ลอยลอยลอยไปไปไป
แหลมแหลม
มันระเบิดได้
ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
อะไรนะ
โดนลงโทษทีมตอนนี้คือแล้วหมด
ก็วันนี้รายการฉลามซน
อย่าตบอย่าตบ
ก็คือขอจบไว้เท่านี้นะครับสำหรับฉลามซน EP นี้นะ เป็นการซ่อนแอบที่เลอะเทอะชิบหาย โอเคครับ ก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยยังไงฝากติดตามทีม MS Chonburi PUBG ได้ที่เพจ MS Chonburi นะครับ แล้วก็เพจของทุกคนนะฝากเพจที่หนึ่งทุกคนใคร stream อะไรอยู่ที่ไหน
ครับก็จูเลียนะครับอยู่ที่ Facebook นะครับจูเลียครับ
ครับผมปื้มตะคีนะครับ stream อยู่ใน Twitch ครับสคีมีตัวทีเพิ่มมาหนึ่งตัว
ไปแล้วครับผมเจมส์พารักนะครับ stream ก็ทวิตทีวีเจมส์พาตัวเค2ตัวครับ
ของผมก็โลกมันมาครับในทวิตนะครับ
ครับ ก็ฝากทุกคนติดตามนักกีฬาเราด้วยนะฮะวันนี้เจ้าแมนมาไม่ได้นะ แล้วก็ฝากเชียร์น้องเจ้าแมนด้วยนะ PUBG PC เดี๋ยวเราจะมีแข่ง PTO นะครับยังไงก็ให้กำลังใจกับทุกคนด้วยนะ ได้ทั้งใน stream ส่วนตัวทั้งในช่องหลักเลยตอนแข่งเลยนะครับยังไงก็ฝากผลงานทุกคนไปด้วย วันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ